สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกจากสันติรัชฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสอันดี ที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับสปริงเกอร์ ระยะไกล STR สี่สิบ ครับตัวนี้ ขนาดเกลียว หนึ่งจุดห้า นิ้ว ขออภัยด้วยนะครับ เสียง มีอาการเป็นหวัด เจ็บคอเสียงจะไม่ค่อยชัดนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใช้งานจริงเลยครับ เป็นตัวที่ผมนำมาใช้งานช่วงรุ่นแรกๆเลยครับ STR สี่สิบ นะครับ ตั้งชื่อรุ่นให้ว่าเป็น STR สี่สิบ ส่วนประกอบหลักๆนะครับ เราก็จะมาดูส่วนแรก คือส่วนตรง ข้อต่อบริเวณ ตัวข้อต่อตรงนี้จะเป็นเกลียวในนะครับ ตรงนี้เป็นข้อต่อเกลียวในนะครับ ลักษณะการทำงานคือน้ำจะเข้ามาข้อต่อเกลียวใน วิ่งทะลุมาตรงนี้แล้ววิ่งมาตามท่อแล้วก็จะออกไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือหัว nozzle หรือว่า บ้านเราเรียกว่าเป็นหัวพ่น นะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนขนาดได้หลายขนาดนะครับ ในตัว STR สี่สิบ ก็จะมีขนาด สิบสอง มิล สิบสี่ มิล สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ น่าจะประมาณนี้มี หกตัวนะครับ เราจะใช้หัวตัวนี้รีดน้ำนะครับ หัวตัวนี้จะใช้ในการรีดน้ำ ถ้าเกิดว่าปั๊มเรามีแรงดันน้อยๆนะครับ เราก็ใช้หัวที่มีขนาดเล็ก มันถึงจะสามารถรีดน้ำและพ่นน้ำออกไปได้ไกลนะครับ ส่วนนี้นะครับ ข้างใน ข้างในมันจะมีลักษณะเป็นครีบพลาสติกนะครับ จะเป็นท่อกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีครีบออกมา เป็นครีบออกมาตรงนี้ เป็นครีบพลาสติกเพื่อ ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่อให้มันรีดน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นครีบแบบนั้นนะครับ มันไม่ได้เป็นท่อกลวงๆธรรมดานะครับ จะเป็นครีบออกมาด้วยนะครับ น้ำหลักๆก็จะออกไปตรงท่อนี้นะครับ ส่วนท่อนี้ที่แยกออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทองเหลือง แยกออกมาตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ อ่ามันจะมีน้ำส่วนหนึ่งที่มาใช้ในการหมุนขับเฟืองตรงนี้นะครับ เวลาเฟืองตัวนี้หมุนปุ๊บ ก็จะมาทำให้เฟืองตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นท่อต่อ ตัวนี้จะเป็นสวมเฉยๆนะครับ มันจะเป็น ท่ออยู่ข้างใน นะครับ มาที่ตรงนี้ เพื่อที่จะทำหน้าที่ในการทำให้ตัวสปริงเกอร์นี้ หมุนสายไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะดูข้อควรระวังนะครับ ในการใช้สปริงเกอร์ลักษณะแบบนี้นะครับ คือด้านในมันจะมีเฟือง เป็นเฟืองรอบๆนะครับ ถ้าเราไปโยก หรือว่าไปหมุนไปบิดแรงๆแบบนี้จะทำให้เฟืองรูดนะครับ เขาก็เลยทำตัว ในการป้องกันหรือเป็นตัวที่จะใช้ในการตั้งองศา เป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่เราดึงลงแบบนี้ มันจะทำให้เฟืองด้านในมันฟรีมันก็เลยจะสามารถที่จะหมุนได้ นะครับ นะมันนะมันลงล็อกมาแล้วมันก็ไม่ให้เราหมุนละ นะครับ ถ้าเราดึงลงแบบนี้เราก็จะสามารถ โยกหมุนปรับซ้ายขวาได้นะครับ นี่นะที่สำคัญหลักๆคือถ้ามันล็อกอยู่แบบนี้ อย่าไปโยกแรงๆนะครับ เฟืองข้างในรูด ก็ต้องหาเฟืองมาเปลี่ยนนะครับยุ่งยากไปใหญ่เลยนะครับ ลักษณะทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนประกอบ มืดนะครับพอดีถ่ายเช้ามืดหน่อยนะครับ ส่วนประกอบต่อไปนะครับตรงส่วนนี้ เมื่อกี้เป็นจะเป็น ลักษณะของเฟืองที่มันยิงท่อนี่มาแล้วก็จะมาหมุนขับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลูกเบี้ยว ลูกเบี้ยวนะครับ มันจะมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะครับเวลาที่มันหมุน นะฮะ มันจะมาขับ ลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับมันก็จะหมุนเป็นจังหวะ ส่วนนี้มาโดนกับตรงนี้นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะใช้ในการกดปลายน้ำ นะครับ เวลาลูกเบี้ยวตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะกดปลายน้ำลงแบบนี้ นะครับเป็นจังหวะแบบนี้นะฮะ อ่า ถ้าเราจะให้มันกดปลายน้ำให้มันกระจาย บริเวณใกล้ๆมากๆก็คือเราก็ต้องปรับเกลียว ตรงนี้เป็นตัวล็อกคลายเกลียวตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยแล้วก็หมุนตัวนี้ออกมา ยิ่งเราขยายตรงนี้ คลายออกมาแบบนี้ เวลามันโดนลูกเบี้ยวมันก็จะกดแรงขึ้นแบบนี้นะฮะ นี่มันก็จะกดแรงลงแบบนี้นะครับ น้ำตรงส่วนปลายนี่ก็จะกระจายนะครับแบบใกล้ๆบริเวณใกล้ๆนี่จะเปียกชุ่มมาก แต่ถ้าใครมีปั๊มที่เป็นแรงดันสูงๆนะครับ ที่อยากให้น้ำมันไปได้ไกลๆแล้วก็เอาตรงนี้เข้าให้สุดเลยครับ ไม่ให้ตรงตะขอเนี้ยมันโดนลำน้ำนะครับมันก็จะยิงได้ไกลเหมือนที่ผมทำคลิปให้ดูไว้คลิปก่อนๆนะครับ ลำน้ำจะไปได้ไกลแต่ว่ามันก็กระจายน้ำได้ดีนะครับ ตรงบริเวณใกล้ๆมันก็จะเปียกเหมือนกันนะครับเพราะว่าแรงดันน้ำมันสูง น้ำก็จะออกเป็นฝอยนะครับ อ่าส่วนต่อไปเราจะมาดูการปรับ องศาการฉีดพ่นนะครับว่าจะให้ ฉีดไปกี่องศานะครับ อ่า นี่นะครับเหล็กตรงนี้ ถ้าเราเอาตรงนี้ขึ้นปึ๊บ ดันตรงนี้ขึ้นด้านบน เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนก่อนนะฮะ นี่นะครับ นี่อันนี้ถ้าเราเอาลงแล้วเวลามันมันโดน ตะขอตรงนี้นะครับ นี่เราจะไปโดนแบบนี้ ชนปุ๊บ ตรงนี้ มันก็จะไปดันตรงนี้ ให้ ท่อน้ำตรงนี้นะครับ ตอนแรกอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งโน้นปุ๊บ มันก็จะไปหมุนเฟืองตัวนี้กลับไปด้านโน้นนะ นะครับ มันจะกลับด้าน เวลามันกลับด้านมันก็ จะมาขับตัวนี้กลับด้านมันก็จะทำให้สปริงเกอร์สายไปอีกด้านหนึ่งนี่นะครับ แล้วถ้าเราจะให้มัน หมุนรอบตัวเอง สามร้อยหกสิบองศาได้เลยแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้น นะครับนี่ตัวสแตนเลสตัวนี้ ดันขึ้น ตัวสปริงเกอร์ก็จะสามารถหมุนรอบตัวเองได้เพราะว่ามันไม่ได้โดนกับตัวตะขอ ตรงนี้ได้แล้วนะ พอจะเข้าใจกันไหมครับ ถ่ายมือเดียว มันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้เวลาเราจะตั้งองศานะครับเราก็จะต้องทำการทดสอบใช่ไหมครับว่าจะให้มันหมุนมุมไปถึง ระดับไหนนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ลงมาก่อน อ่าเนี่ยก็คือ ถ้าเหล็กตัวนี้มันชนนี้ปุ๊บ องศามันก็จะถึงแค่ประมาณนี้ มันจะได้องศาประมาณนี้นะครับและเท่านี้ ถ้าเราอยากให้มันไปด้านขวาอีกเพราะว่าส่วนนี้มันยังไม่โดนน้ำเราอยากให้มันมาฝั่งนี้อีก เราก็ต้องมาดึงเหล็กตรงนี้นะครับ เวลาดึงก็อย่าไปดึงฝั่งที่เหล็กมาชนเพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นห่วงหนีบไว้แบบนี้นะครับ ห่วงมันจะหนีบไว้ ถ้าเราดึงฝั่งนี้ ห่วงมันก็ยิ่งจะหนีบเข้ามันดึงไม่ได้นะครับมันแน่น เราก็ต้องมาดึงฝั่งนี้แทน นี่ ใช้แรงนิดหนึ่งนะครับมันหนีบค่อนข้างที่จะแน่นอ่ะเห็นไหม เราดึงมาแล้วตรงนี้มันก็ห่าง หัวสปริงเกอร์มันก็จะสายไปได้อีกนะครับ แต่เราจะไปจับโยกสายไปเลยเพื่อที่จะดูระยะ มันก็ไม่ได้นะครับมันต้องดึงตัวนี้ลงด้วยตัวล็อกเฟือง ดึงลงแล้วมันถึงจะโยกหัวไปได้ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยด้านขึ้น ตอนนี้มันยังไม่ลงล็อกเกลียวนะครับ อ่าถ้ามันลงล็อกเกลียวมันก็จะเป็นแบบนี้ ดันขึ้นกรึบ เกิดได้องศาแล้วนะ อ่า โอเคว่าถ้าเรา พอใจแล้วว่าจะให้มันสายมาถึงตรงนี้ แล้ว ตะขอนี้มันโดนปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนทิศ ทำให้ตัวสปริงเกอร์นี้ ตีกลับไปอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็มาดูทีนี้อีกมุมนึง อีกฝั่งนึงล่ะ ถ้าเราจะให้มันสายไปทางโน้น แล้วก็มาดึงตัวตัวนี้ลงก่อนนะครับ ดึงตัวนี้ลงก่อน แล้วค่อยโยกหัวสปริงเกอร์ไป นี่ นี่เราจะให้มันมาถึงขอบนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันยังห่างอยู่เลย เห็นไหม ด้านนี้มันก็มีอีกห่วง อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันยังห่างอยู่เลย เดี๋ยวเราจะให้หัวมันถึงแค่ตรงนี้ ทำยังไง เพราะถ้าอย่างนั้นมันก็จะมา เลย มันจะเลยมาฝั่งนี้ไกลนะครับ ไกลเกิน เนี่ย แล้วก็มาดึงห่วงตรงนี้ไปเพื่อให้มันชนกับ เหล็กตรงนี้นะครับ ที่มันจะเป็นตัวตีกลับ เวลาวิธีดึงก็ดึง ห่วงฝั่งด้านนี้นะครับ <coughs> ให้มัน ตัวเหล็กมันง้างออกนะครับ ดึงตรงนี้ มือเดียวเขาจะยากหน่อยนะครับเนี่ย ดึงตัวนี้ กึ๊บ นี่ฮะ นี่ถ้าตัวนี้มันชนก็จะได้ระยะแล้ว นะครับ นี่ทีนี้ก็ทำการทดสอบสิ ทดสอบแล้วก็ดึงตัวนี้ลง สายไป จึ๊บ อืม โอเค ได้องศาแล้ว นะเนี่ย มันก็จะได้องศาแล้ว นะฮะ ไม่มีขาตั้งกล้อง ถ้ามีขาตั้งกล้องก็ จะหมุนให้ดูชัดๆอยู่ นะ แค่นี้ก็จะได้แล้วครับ การตั้งองศา ซ้ายขวานะครับ ว่าจะให้กว้างเท่าไหร่ ยิง เก้าสิบ องศาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้ สูงสุดคือ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างที่บอกนะครับ ก็แค่ดันตรงนี้ขึ้น กึ๊บ มัน เหล็กตรงนี้มันก็จะไม่โดน ห่วงละ ไม่โดนห่วงตะขอพวกนี้ละ มันก็จะหมุนรอบตัวเองอย่างนั้นแหละครับ ฝั่งไหนก็ฝั่งนั้น นี่ ตัวนี้ อ๋อโอเคไหมครับ การตั้งการใช้งานแต่ข้อควรระวังอย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าเราจะหมุนทดสอบองศาเราต้องดึง ตรงส่วนล็อกเฟืองนี้ลงก่อนนะครับ ให้เฟืองข้างในมันฟรีมันถึงจะหมุนได้ นะครับหมุนได้แบบนี้ อาจจะมองไม่เห็น จะมองไม่เห็นนะครับ จะหมุนได้แบบนี้นะ ตอนนี้เฟืองมันขึ้นไปล็อกละมันหมุนไม่ได้แล้วถ้าเราไปฝืนโยกนะครับ ถ้าเราไปฝืนโยกเวลา อ่าเนี่ยเฟืองข้างในมันก็จะรูดนะครับ มันมันก็จะไม่สายอีกทีนี้ ลักษณะแบบนี้คือพังนะครับต้องหาเฟืองมาเปลี่ยนเฟืองข้างในนะครับ อ่าอีกสำคัญอย่างหนึ่งคือ กลัวว่าเฟืองข้างในจะรูดตอนที่เราสวมท่อ พี วี ซี นะครับ เวลาสวมท่อ พี วี ซี ทำไมเขาถึงให้ตรงนี้มาด้วยเนี่ยเหล็กตรงนี้ เขาจะให้เราหมุนจากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไปจับหัวสปริงเกอร์หมุนเข้านะครับ ถ้าหมุนเข้าหนักๆหนักๆเข้าเฟืองข้างในก็รูดเหมือนกันนะครับ นี่ต้องระวังด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ